สู้ค่ายญี่ปุ่นบุกตลาดโลก พาชมเก้าเรื่องเด็ดต้องรู้ของกระบะไฟฟ้า BYD ไทยอาจได้เจอกันปีนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ BYD ถือได้ว่าเป็นชื่อแบรนด์ที่เริ่มติดตลาดไทยกันแล้ว โดยเฉพาะในแวดวงรถไฟฟ้า ด้วยความที่เป็นเบอร์หนึ่งรถไฟฟ้าในจีน และกำลังไต่เต้าหวังเป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่หนึ่งกลุ่มรถที่ทาง BYD ยังไม่กระโดดเข้ามาเล่น คือกลุ่มรถกระบะที่ทางค่ายกำลังซุ่มพัฒนาอยู่ในขั้นตอนท้ายๆ วันนี้ที่สุดเราจะพาไปดู เก้า เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเปิดตัวกระบะไฟฟ้า BYD ใครสาย All New รักโลกตามมาดูกันเลยจ้า เรื่องที่ หนึ่ง ภายนอกออกแบบโดยอดีตมือทองจาก Lamborghini หลายคนอาจสงสัยว่ารถกระบะไฟฟ้า BYD จะมีหน้าตายังไง ไม่ต้องห่วงครับ บอกเลยมันมีรูปหลุดเต็มไปหมด เริ่มจากรูปสิทธิบัตรที่หลุดออกมากันก่อนเลย โดยเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สื่อจีนอย่าง Autohome ได้รายงานว่า จากข้อมูลสิทธิบัตรผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบในครั้งนี้นำทีมโดยคุณวูฟกังเอกเกอร์ อดีตนักออกแบบรถมือทองค่ายยุโรป ผู้เคยฝากผลงานมาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ Alfa Romeo Lancia Seat Audi และ Lamborghini ปัจจุบันเป็น design director หรือผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบของ BYD ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าทาง BYD จะเพิ่งเปิดตัว สอง แบรนด์ใหม่เอาใจสายลุย ทั้งอย่างว่างแบรนด์ เอส ยู วี สุดหรู และฝังเฉิงเป่า แบรนด์สำหรับรถสายลุยออฟโรด แต่เห็นได้ชัดจากกระจังหน้ารถกระบะคันนี้ว่ามีโลโก้ BYD เด่นเป็นสง่า เลยไม่ต้องสงสัยว่าเจ้าคันนี้จะอยู่ภายใต้แบรนด์ BYD หากดูจากรูป spy shot ชุดล่าสุดจากโพสต์ใน Twitter หรือ X ของ Tinkercar จะเห็นภาพรถด้านข้างที่มีความโดดเด่นด้วยคิ้วขอบล้อทรงเหลี่ยม กับล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง จี ที ขนาด สอง หก ห้า ทับ หกสิบห้า อาร์ สิบแปด บันไดข้างดีไซน์กลมกลืนกับคิ้วชายล่างประตู ส่วนฝากระบะท้ายดุดันด้วยไฟ แอล อี ดี บาร์ลากยาวแนวนอนตามสมัยนิยมของรถรุ่นใหม่ๆ เรื่องที่ สอง เป็นรถในตระกูล Ocean Series เมื่อเราทราบกันแล้วว่ารถกระบะคันนี้จะตีตรา BYD แต่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คือรถคันนี้จะไปอยู่ในกลุ่มซีรีส์ไหนกันแน่ ในปัจจุบันภายใต้แบรนด์ BYD จะมีอยู่ สอง line-up หลักๆ คือกลุ่มราชวงศ์ Dynasty Series และกลุ่มท้องทะเล Ocean Series โดยทาง Car News China บอกอีกว่า รถกระบะคันนี้จะอยู่ใต้กลุ่ม Ocean Series เหมือน BYD Dolphin Seal Sea Lion และ Seagull ว่าแต่กระบะคันนี้มาดูเหมือนท้องทะเลยังไงวะ แล้วจะได้ชื่อรุ่นว่าอะไรล่ะเนี่ย ถ้าเป็นน้องวานจะพอได้ไหมนะ เรื่องที่ สาม พื้นฐานใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม เราอาจจะพอทราบกันว่ารถไฟฟ้า BYD หลายๆคันจะใช้พื้นฐาน e-platform สามจุดศูนย์ แต่สำหรับรถกระบะคันแรกของ BYD พี่แกกลับเลือกที่จะใช้พื้นฐานใหม่ที่เหมาะสมกว่า ถึกกว่า ทนกว่า และรองรับการบรรทุกได้มากกว่า ทางสื่อโซฮูของจีนได้รายงานว่ากระบะ BYD คันนี้จะใช้พื้นฐาน ดี เอ็ม โอ Super Hybrid หรือ Dual Mode Off-Road Super Hybrid ซึ่งก็คือพื้นฐานเดียวกันกับฝังฉางเป่ารุ่นเป่า ห้า รถ เอส ยู วี ยี่ห้อใหม่ในเครือ BYD นั่นเอง พื้นฐาน ดี เอ็ม โอ จะเป็นการผสมผสานโครงสร้างที่รับน้ำหนักแบตเตอรี่ มอเตอร์ และเครื่องยนต์ได้ในแพลตฟอร์มเดียวกันนั่นเอง ก่อนที่เราจะพาไปดูเรื่องเด็ดของกระบะ BYD กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่ สี่ ขุมพลัง ดี เอ็ม ไอ แรงๆ เพื่อใครยังไม่ทราบทาง Reuters เคยรายงานไว้ว่าทาง BYD เลิกผลิตรถเครื่องสันดาปล้วนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ดังนั้นเราเลยมั่นใจได้ว่ากระบะคันนี้จะไม่มีรุ่นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนอย่างแน่นอน ใครที่เป็นสายดีเซลอาจจะเซ็งๆกันสักหน่อย แต่นี่คือโอกาสสำหรับแฟนๆกระบะพันใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมี สอง ขุมพลังให้เลือก เริ่มกันที่ขุมพลังแรกจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน plug-in hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ตัวเครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ดี เอ็ม ไอ หรือ Dual Motor Intelligence จำนวน สอง ตัว เมื่อทำงานร่วมกันใช้กำลังรวมสูงสุดถึง ห้าร้อย แรงม้า และถ้าชาร์จไฟในแบตกับเติมน้ำมันเต็มถัง หนึ่ง ครั้ง จะวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่อีกทางเลือกหนึ่งที่สุดมองว่าทาง BYD อาจหยิบยืมขุมพลังมาจากฝังเฉียงเป่ารุ่นเป่าห้ามาใช้ในกระบะคันนี้ก็เป็นได้ เพราะในเมื่อตัวรถใช้พื้นฐานเดียวกันแล้ว หากใช้เครื่องยนต์และแบตชุดเดียวกัน ก็น่าจะลดระยะเวลาในการพัฒนาและต้นทุนไปได้เยอะเลย โดยขุมพลังในเจ้าเป่าห้าจะมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังรวมสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า ระบิดมหาศาลถึง เจ็ดร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ติดตั้งแบตเตอรี่ฝังเข้าไปในตัวถังแบบ Cell to Chassis โดยจะเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน และทำระยะทางรวมกับน้ำมันได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ที่มาตรฐานเดียวกัน ส่วนขุมพลังแบบที่ สอง ที่เราจะได้เห็นกันในอนาคต คือขุมพลังไฟฟ้าล้วน บี อี วี แต่น่าเสียดายที่ยังไม่มีสเปคเปิดเผยออกมาในตอนนี้ เรื่องที่ ห้า ช่วงล่างไร้แหนบ เวลาคนไทยนึกถึงรถกระบะเชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงช่วงล่างแบบแหนบไว้ขนของหนักๆกันใช่ไหมล่ะ แต่ที่จีนตลาดกระบะเขาไม่เหมือนกับที่ไทย เพราะทางฝั่งรัฐบาลมีการผ่อนปรนให้ประชาชนครอบครองรถบรรทุกประเภทกระบะได้มากขึ้นทำให้ความต้องการของลูกค้าอาจแตกต่างจากที่อื่น ในจีนเองลูกค้าจะชอบช่วงล่างที่นุ่มสบาย การใช้ช่วงล่างแบบแหนบเลยอาจไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ BYD เองก็รู้ดีในจุดนี้และพัฒนาช่วงล่างแบบอิสระขึ้นมาใหม่สำหรับกระบะ BYD โดยเฉพาะ ซึ่งล่าสุดทาง Car News China ได้อัปเดตรูปกระบะ BYD ชุดใหม่ให้และเด็ดสุดคือภาพถ่ายชุดช่วงล่างที่ด้านหลังเป็นแบบอิสระหรือ multi-link แถมเพลาหลังจะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าอีกด้วย หากเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่ากระบะคันนี้น่าจะเป็นขุมพลัง ดี เอ็ม ไอ หรือ ดี เอ็ม พี ซึ่งเป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid phev ของทาง BYD นั่นเอง เรื่องที่ หก ภายในลอกการบ้านมาใช้ กระบะ BYD คันนี้จะมาพร้อมกับภายในที่แทบจะยกมาจากรถในเครือ ยังฟางเฉิงเป่ารุ่นเป่าห้าอีกแล้ว หากดูจากรูป spy shot ใกล้โรงงานที่จีนจะพบว่ากระบะ BYD ใช้ part ชุดเดียวกันกับรถ เอส ยู วี เป่าห้าโดยจะมาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนจอกลางจะมีขนาดเบิ่มๆ สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ฝั่งคนนั่งจะไม่มีจอผู้โดยสารเหมือนรถเป่าห้า ส่วนที่เหลือมันจะก๊อปปี้มาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลสไตล์แมนๆ พร้อมคันเกียร์อันเบิ่มและปุ่มสวิตช์ต่างๆ ที่ทำให้เหมือนกำลังขับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เอ๊ะ นี่จะเป็นรถกระบะในตระกูล Ocean Series จริงๆเหรอเนี่ย เรื่องที่ เจ็ด มีรถสเปคออสเตรเลียด้วยนะ ถึงแม้ BYD จะเป็นแบรนด์รถจีน แต่ทีมออสเตรเลียกลับมีส่วนร่วมในการพัฒนากระบะคันนี้มากกว่าที่หลายคนคิด ทางวิชคาได้ออกมารายงานว่า ทีมวิศวกรจากฝั่งออสเตรเลียเข้าไปร่วมทดสอบและปรับแต่งรถกระบะ BYD ให้เข้ากับตลาดที่นั่นมากขึ้น คุณลุคทอส ซี อี โอ ของ อี วี Direct หรือตัวแทนจำหน่ายรถ BYD ในออสเตรเลียได้เปิดเผยว่า ทีมวิศวกรฝั่งออสเตรเลียได้มีส่วนร่วมกับทาง BYD เป็นอย่างมาก และได้นำ feedback จากลูกค้าชาวออสเตรเลียเกี่ยวกับรถกระบะคันนี้มาปรับปรุงและปรับแต่ง ให้ตอบโจทย์คนออสเตรเลียเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ และล่าสุดก็มีรูปหลุด spy shot ของกระบะคันนี้กำลังวิ่งทดสอบในที่ออสเตรเลียอีกด้วย เรียกได้ว่าจริงจังไม่จริงโจ้ของแท้ เรื่องที่ แปด เคยมาที่ไทยแล้ว ไทยถือเป็นหนึ่งในตลาดรถกระบะไซส์กลางที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะบ้านเรา love การใช้รถกระบะแบบนี้เป็นที่สุด ตั้งแต่ขนผักขนหมูสู้วิกฤตกันมานัดต่อนัด แถมค่ายรถเกือบทุกค่ายที่ทำกระบะประเภทนี้ต่างก็มีฐานการผลิตในไทยกันทั้งนั้น ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหาก BYD จะให้ความสนใจกับตลาดนี้เป็นพิเศษ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook นามว่าบุก้าได้โพสต์ภาพลงกรุ๊ป BYD Thailand เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นรูปรถกระบะไร้ล้อถูกคลุมเกือบทั้งคัน แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นรถกระบะ BYD ซึ่งต่อมาเจ้าของโพสต์ได้ลบรูปออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้แต่มโนกันไปต่างๆ นานา ว่าทางค่ายจะส่งมาเพื่อทดสอบการผลิตในไทยหรือเปล่าแม่แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ เก้า เปิดตัวเมื่อไหร่ เท่าที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาจะเห็นได้ชัด ว่าตัวรถดูพร้อมผลิตขายจริงเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่การทดสอบในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเท่านั้น แต่ถ้าถามว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ เราก็ได้ลองสืบค้นข้อมูลจากสำนักข่าวหลายๆแห่งทั้งในจีนและออสเตรเลียก็พบว่าทางสื่อออสเตรเลียอย่าง Whichcar และ The Driven dot io ออกมายืนยัน ว่าทาง BYD จะเปิดตัวกระบะคันนี้ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนสื่อใหญ่อย่าง Car Expert ก็มารายงานเจาะจงลงไปอีก ว่า BYD จะเปิดตัวคันนี้ในออสเตรเลียช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่สื่อจีนไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่ชัดเจน บอกแค่เพียงว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เท่านั้น ที่สุดคาดการณ์ว่าในจีนจะเปิดตัวก่อนออสเตรเลีย ซึ่งในครึ่งปีแรกมีงานรถยนต์ในจีนอยู่ สอง งานใหญ่ คืองานออโต้ชางไห่ สองพันยี่สิบสี่ กับเปจิงออโต้โชว์ในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคม คาดว่าทาง BYD จะเปิดตัวรุ่นขุมพลัง Plug-in Hybrid หรือ ดี เอ็ม ไอ กันก่อน ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วน BEV จะตามมาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ในบ้านเราที่สุดคาดว่าประเทศไทยจะได้เห็นกระบะ BYD ในช่วงครึ่งปีหลังเช่นกัน เผลอๆอาจเป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ในงาน Motor Expo ก็เป็นได้ และทั้งหมดนี้คือ เก้า เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับกระบะไฟฟ้าคันแรกของ BYD ถือว่าเป็นรถที่น่าจับตามองมากๆ เพราะนี่จะเป็นการเปิดวอคครั้งสำคัญของค่ายจีน ที่จะเจาะตลาดฟาดฟันกับรถในกลุ่มที่ฮิตที่สุดในตลาดไทยและตลาดโลก ซึ่งเป็นหัวหาดของค่ายรถญี่ปุ่น ที่ครองตลาดมานานแสนนาน บอกเลยงานนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ากระบะ BYD คันนี้จะเข้ามาเขย่าตลาดในไทยได้หรือไม่ มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ